วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival Map Ragnarok กันอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้ก็คือ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำไป ผมได้ทำการ ขยับขยายบ้าน จริงๆก็ไม่ได้ขยับขยายบ้านนะ แค่ต่อเติมเฉยๆ ต่อเติมแปลงปลูกผัก อันนี้มันคือผักอะไรอ่ะ <laughs> มันออกลูกเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยมันวางได้ด้วย คืออะไรวะ แล้วไงต่อ เฮ้ย มันคือต้นอะไรอ่ะ ในบ้านก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ที่มีก็คือไดโนเสาร์ เราจับมังกรมาเพิ่ม เป็นเฟรมดากอน ตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดนะ เวลตันหมดแล้ว ตัวที่อยู่ในบ้านเรา เลเวลน่าจะตันหมดแล้วนะ ก็มีใครมาใหม่กีก้า กีก้าก็เวลตันแล้ว โหเลือด9ล้าน ถือว่าโหดใช้ได้ แล้วก็โดโดเล็กเราเพิ่งไปจับมานะครับ อันนี้เป็นของ mod แอนูนากิ ซึ่งโหดมากๆ เพิ่งไปเล่นมาแล้วเวลตันแล้วด้วย เลือดอยู่ที่ 40 ล้านนะครับ โอ้โห แรงสุดๆ ของในตัวเพียบ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง อันนี้นก แล้วก็มีประตู ข้างนอกก็มีอีก โอ้โห มากมาย ไดโนเสาร์มากมายเลย ข้างนอกก็มี โอ้โห มีกีก้าอีก3ตัวนะ เราไปจับมา แล้วก็มีมังกร มังกรคริสตัล อันนี้มังกรมันจับ passive นะครับ จับง่าย แล้วก็มีเต่ายักษ์อะไรไม่รู้เนี่ย ที่เหลือก็เป็นตัวธรรมดานกเป็นอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปลุย แมปทะเลทรายกัน เดี๋ยวเราขอเก็บของมาแป๊บนึง แมปทะเลทรายเหรอ โอ้โห ของสำคัญเพียบ อันนี้อะไรเดี๋ยว อินโดมินัสเล็ก เก็บไปก่อน ของจับบอสเก็บไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาตัวอะไรไปเล่นดี จริงตัวข้างในผมไม่ค่อยอยากเอาไปเล่นละ เพราะว่าเวลมันตันแล้วไง โอ้แต่ในนี้ของเพียบเลยนี่ว่า เฮ้ย ไม่เอาไปดีกว่า เดี๋ยวเราตัว เฮ้ย เราเอากีก้าไปดีกว่า กีก้า แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้ มัน drop มาจากบอสต้นไม้อ่ะ ซึ่งคือ โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว พระเจ้า แสบ อ๋อ มันเป็นระเบิด ระเบิดที่ทำให้แสบตาเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ แล้วโคตรเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ อันนี้คือเมล็ดของมันเหรอ โอ้โห มึงเยอะเกิน เป็นพันน่ะ แล้วไดโนเสาร์มันสามารถแสบได้ปะ อันนี้มันออกมาจากบอสนะ ซึ่งกระถางต้นไม้นี้ดีมาก กระถางมันสามารถปลูกพืชได้แบบโอ้โห โตไวสุดๆ แต่มันมีอีกเมล็ดหนึ่งอ่ะ เป็นเมล็ดของบอส แต่ว่าผมลองเอามาใส่ในกระถางแล้วอ่ะ มันปลูกไม่ได้นะ ไม่รู้มันเอาต้องเอาไปคราฟหรือทำอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอากีก้าไปเล่นแล้วกัน เอาเป็นตัวนี้ไปแล้วกัน เป็นตัวเมียตัวเดียวในบ้านนะครับ ตัวนี้ โอ้ยติด เราจะเอาไปฟาร์มให้เลเวลตัน ปั๊บ ออกมาจากบ้านก่อน แล้วเราจะใช้เครื่องวาร์ป เครื่องวาร์ปอยู่นี่ วาร์ปไปที่ทะเลทราย โอเค ขออย่างเดียว ขออย่าตายก็พอ โอเค โอ้ย กระตุกนิดนึงนะครับ ทะเลทรายอาจจะกระตุกมั่งเพราะว่าไดโนเสาร์ในทะเลทรายมันเกิดเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยว กัดหนอนไม่ตายเลยนะ หนอนเลือดเป็นหมื่น กัดหนอนไม่ตาย นี่ค่าพลังเดิมๆนะ กัดเข้าไป โอเค อัพ speed สัก130 เอ้ย 150 stamina สัก 5,000 เลือด โอ้โห เลือดตอนนี้ไป1ล้านแล้ว เอาไปที่1ล้านก่อน แล้วก็ damage จะดันไว้ถึง10,000 แล้วก็อัพเลือด เลือดไป2ล้าน damage 10,000 แต่รู้สึกว่ามันรีเลือดไวอยู่นะตัวนี้ โอ้โห อัพ speed ขึ้นมาแล้ววิ่งไวกว่าเดิมเยอะเลย โอเค เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเดินช้ามันติดพิษอะไรอะ ซึ่งจะบอกว่าแมปทะเลทรายอะโอ้โห บอสเกิดเยอะมาก ดินแดนทะเลทรายไม่ใช่แมป บอสเพียบดูดิ อะไรอะไททันอย่างงี้ กับพวกกระดูกโอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรคำรามวะ อ๋อเสียงตัวนี้ไอตัวนี้ก็โคตรโหดอ่ะน่าจะเป็นไอตัวนี้บอสใหญ่ด้วยมั้งเนี่ยมีหลอดเลือดอยู่ตั้งโอ้โหมีอะไรอยู่บนหัวด้วย พวกธรรมดาก็จะมีอะไรกลมๆลอยอยู่ เราไม่น่าจะสู้ไหวอ่ะ เราไปฝั่งนู้นดีกว่าเฮ้ยไททันมึงอย่าเดินเข้ามาดิ โอ้ย ไอ้นี่ก็เดินขี้เดินขี้นั่นแหละ กัดไป เรื่อยๆ โอ้มันกินเนื้อได้โคตรไว โอ้มันกินเนื้อได้โคตรไวเลยนี่หว่ารีเลือดอย่างรวดเร็ว อัพ speed ไปสัก200น่าจะไวกว่าเดิม ตัวนี้ดูแล้วน่าจะโหดกว่าตัวผู้ที่อยู่ในบ้านเรานะถ้าเราอัพได้ดีอะ แต่ตัวผู้ตอนจับมาเวลตัวผู้มันเยอะกว่านะ อันนี้พวกกระดูกอยากลองวัดอะ โอ้โหแต่เลือดมัน คอยาว8ล้านทีเล็ก3ล้านเหรอ ไหวปะวะ ไม่น่าจะไหวอะ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มเลเวลไปอีกครับแต่จริงๆถ้าเราอยากได้เวลเราฆ่าไอ้พวกบอสอะพวกเนี้ยที่มันมีหลอดเลือดอะ เวลจะขึ้นไวมากๆนะครับแต่ว่าเรากลัวตายไงเราเลยยังดีกว่า จริงๆเราจะบอกว่าผมอัดไปประมาณหลายคลิปแล้วนะแต่ว่า อัดไปแล้ว ไฟล์มันเกมมันเด้งหลุดอ่ะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่จริงๆอัดตอนที่ไปจับโดโดเล็กตัวนั้นมาแล้วนะครับแต่ว่า ไฟล์เกมมันเด้งหลุดเลยคลิปหายไปก็เราต้องมาอัดใหม่ เฮ้ยตัวนี้อะไรเนี่ยเฟรม โดโดเล็กเหรอ เฮ้ยตัวนี้น่าจับว่ะค่าสลบโอ้โห เฮ้ยตัวนี้ จับได้นะแม่มันจับได้ โอ้โหพลังอลังการมากเฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง มาจับมันครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนโอ้โหเนี่ยแมงสาเหตุที่เกมหลุดเพราะว่าเนี่ยครับดูดิ ไอ้พวกแถวทะเลทรายอ่ะมอนเกิดเยอะมากๆ เจอบอส เจออะไรเต็มเลย เนี่ยเห็นไหมบอสมันเกิดโคตรเยอะแถวเนี้ยจริง อันนั้นเป็น Ripper King ตัวนี้สามารถจับได้โดย passive บ้าปะเนี่ย ใครไปจับได้วะ passive เดี๋ยวเราจะจอดกีก้าทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปเอานกมา เราจะ warp กลับบ้านนะ เพื่อไปเอานกมา นกพิษนะครับ จะเอามาจับไอ้เฟรมโดโดเล็ก ก็คือไอ้โดโดเล็กไฟเมื่อกี้นี้ แป๊บ โห เฮ้ย บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ ติด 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 โอเค นกพิษเราตัวนี้ใช้งานได้อยู่นะ ไปกันเลย ไปตรงนี้ บิง โอเค เราจะปล่อยกีก้าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ นกเราจะจับมันได้หรือเปล่าอ่ะ จริงๆแล้วผมอยากจะไปหาจับมังกรพิษอะครับ ที่เป็นของแอนนากิอะ ซึ่งค่าพลังมันดีกว่านกอย่างแน่นอน แต่ว่า หามังกรมันไม่ค่อยเกิดอะฮะ มันนานๆเกิดทีอย่างเงี้ย มันหายาก ก็เลยต้องเอานกพิษมาก่อน เลือดมันแค่เท่าไหร่อ่ะ 80,000 เองเหรอ ลองปั่นไปทีนึงดิ โอ้ ติดไฟด้วย เจ็บ เจ็บ โอ้ โอ้ my god โอ้ เฮ้ย ใกล้สลบแล้ว นิดเดียว เฮ้ย มันหนี มันหนี อย่าหนี ปั่นเรียบร้อย โอ้โห มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ไหม ไม่มี เอา ไม่มีเนื้ออีก ชิบหาย แล้วไม่ลืมเอาเนื้อมา โอ้ย เนื้อในนี้มีพอดี โอเค แล้วก็ใส่ยาหิว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ต้องใส่อาร์อีก พระเจ้า ได้มาอยู่ที่เลือด130,000 เดี๋ยวว่ากลับบ้านไปก่อนเลยครับ เพราะเรากลัวมันตาย โฮม โอเค กลับไปหนุ่ม โอเค ถือว่าจับไม่ยากเท่าไหร่ แต่ดูแล้วค่าพลังมันไม่โหดอ่ะ ไม่โหด ไม่ค่อยโหดเท่าไอตัวโดโดเล็กที่อยู่บ้านเรานะ ไอตัวนั้นนี่คือสุดแล้ว สุดที่เราจะมีแล้วไง เดี๋ยวเราจะเอานกกลับบ้านไปเหมือนกัน เราจะเล่นกีก้าต่อ นกกลับไป อยากฆ่าบอสว่ะ ลองดูปะ บอสกีก้าไม่ไหวอ่ะลองฆ่าริปเปอร์คิงดูก่อนดีกว่า มาดิ อ๋อไอ้เหี้ยสกี้ มาดิโอ้กระเด็นมาดิครับ โอ้แล้วมันรีเลือดไวมาก เรียบร้อยเฮ้ยสู้ได้โอ้ยติด โอ้เดี๋ยว ตัวอะไรเกิดมานักหนาวะเนี่ยอันนั้นเป็นคาโน่หรอ damage ดีกว่าสัก 20,000 นั่นเป็นคาโน่โครงกระดูกถ้าเราฆ่ามันได้นี่เวลรอขึ้นแน่นอน เอาเลยดีกว่ามาดิ หูกัดแทบไม่เข้าเลย มันสะท้อน damage ด้วยนะเนี่ยรู้สึกเหมือนมันสะท้อน damage โอ้นี่ขนาด damage กีก้า up ไป 12,000 อะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาวะ โอ้กัดแทบไม่เข้า เฮ้ยมีตัวเสือก เอาวิ่งติดแมลงอีก โอ้นี่ขนาดเรา up damage ไปโคตรเยอะแล้วนะ Ripper Queen เสือกเหรอเสือกเหรอตายไปก่อนมึง โอ้โหทำไมกัดเบาๆ up damage ไปตั้งเยอะแล้วปกติกีก้านี่ damage มันจะแรงมากๆอยู่แล้วนะครับ ขนาด damage ประมาณ100อย่างเงี้ยมันก็ตีโคตรแรงแล้วนะกีก้าแต่แบบโอ้โหตีพวกนี้แทบไม่เข้าเลย เรียบร้อยตายโอ้โห นี่แค่คาโน่โครงกระดูกวะเนี่ย คาสลบขึ้นด้วย อัพไปอีก เราต้องไปหาค่าต่อ เดี๋ยวลองเดินไปดูทางอื่นบ้างดีกว่า เราต้อง up speed ให้ได้ถึง200เอ้ยอันนั้นเป็นสามเขาโครงกระดูกเลื่อน เราน่าจะฆ่ามาได้นะ อ๋อขี้แกะ อุ้ยตัวนี้อ่อน เลือกแค่ล้านเดียว อุ้ยแต่มันรู้สึกว่ามันมีสะท้อนนะเวลาเรากัดมันอะ ทุกตัวเลย นี่เรียบร้อยแตก สบายตัวนู้นน่าจะไม่ไหวอะเลือดมันตั้ง5 ล้าน มันเป็นกีก้าแบบกีก้าโครงกระดูกอะอันนั้นเป็นริปเปอร์คิงอีกแล้ว ทำไมมันขี้บ่อยอย่างวะ เราลองเดินไปดูแถวนี้เดี๋ยวมีตัวอะไรมั่ง เฮ้ยเห็นตัวอะไรแวบๆอันนี้ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอะไรอ่ะลิงเหรอ โอ้ อันนี้เป็นลิงบอสเนี่ย ว่าแต่เลือดเท่าลิงบอสเหรอวะทำไมมันอ่อนจังอะเลือดมันแค่200,000เองเหรอ ลองบวกดูว่า เราน่าจะไหวนะเลือดมันแค่200,000เองนะใช่ปะ แต่เลือดเราต้องล้านหนึ่งนะ เฮ้ยมึงอย่าขี้ดิมึงอย่าหยุดขี้ก่อน โอ้ กัดทีเดียวเกือบตาย <laughs> ลิงบอสอะไรวะเนี่ยทำไมอ่อนจังได้ธงมาด้วยได้อันนี้มาด้วย ของเมกาเป็นตัวคัส ก็ หนังเป็นอ๋อนี่ไงหนังพามได้มาจากไอ้พวกนี้ แล้วเมื่อกี้นั้นปลดล็อกอะไรให้อ่ะ ปลดล็อกของเยอะแยะมากมายงงไปหมดแล้วว่าอะไรใช้กับอะไร โอ้ my god โอ้ช่างแม่งเหอะเดี๋ยวค่อยหา โอ้แต่ลิงเมื่อกี้โคตรอ่อนเลย นึกว่าจะโหดลิงบอสซะแล้วอ่อนเกิน อันนั้นเป็นอะไร เมการิปเปอร์ เลือดล้านเก้าวะ เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าบอสลิงมาโอ้โห ได้โอ้เวลน่าจะตันแล้วหรอมั้งเนี่ย speed ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว200แล้วก็เดี๋ยวอัพเลือด เป็น3 ล้านแล้วก็อัด damage ไปอีก damage ไปสัก30,000ไม่เอาดีกว่าอัดให้หมดเลย damage ไว้35,000เลือด3 ล้าน โอ้โหแต่เวลตันแล้วโอเคเวลตันไวมากเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากเวลตันไวๆเรามาฆ่าบอสอะเวลตันโคตรไว โอเคเดี๋ยวเราจะไปฆ่าริปเปอร์อะไรอะเมการิปเปอร์ ตอนนี้เวลเราตันแล้ว อ้าวเดี๋ยวทำไมมันขึ้นว่าหิวอาหารนะ มันกินไม่ทันรีเลือดเหรออาหาร เดี๋ยวป้อนอาหารมาก่อนโอเค โอ้ติดอะไรบ้างวะเนี่ย เอ้ยไหวปะวะ โอ้ค่าสลบขึ้นไอ้เหี้ยเสียวสลบจะสลบก่อนไหมจะสลบก่อนไหม จะสลบก่อนไหมเฮ้ยฆ่าได้ก่อนว่ะ โอ้ยใครมากันเนี่ยปึ๊กควีนเหรอมาทำแปะอะไรโอ้โหเกือบสลบ อะไรอะไรยุ่งเนี่ย อันนี้ได้อะไรอ่ะ อัลฟาเดปเปอร์ควีน โหเกือบสลบ อ๋อมาดิ ให้ตายเถอะเวลตันแล้ว ว้าวกลับบ้านก่อน เวลตันแล้วเรากลับบ้านดีกว่า ปิ้งกลับบ้าน วาร์ปโอเค อ๋อติด
ติด
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย